ครับเอาตอนนี้ก็วานแล้วเด้อพี่น้อง วานแล้วครับพี่น้องเขาก็รอลุ้นว่าแหไผสิ มีปลาต่ำก่อนกันวะ ครับพี่น้องลงแล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็วานแหลง น้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ผมรอลุ้นครับ ว่าจะมีแหตัวใดแหด่างใด ปลาส้นนะครับพี่น้องปลาตั้มเนาะ ผมเองบริการเหตุคลิปพี่น้องเบิ่งให้เขาเขาก็มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ วานแหยังบ่ทันครบครับพี่น้องว่าคนหนึ่ง คนหนึ่งต้องวานแหสองด่างสามด่างครับจึงเอาขึ้นรอบหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นสิวานแล้วก็มัดไว้ก่อน เขาก็มารอลุ้นด้วยกันว่าจะมีปลาตำแหบ่ อ่า เจอแต่ใหม่ครับพี่น้องคนว่า น้ำไหล โอ้ ขนาดถือใหม่ก็ยังถือปลาพี่น้องโอ้ แหคือแหหมานแท้ โอ้เอ้า จับใหม่ก่อนจับใหม่ก่อน โอ้พี่น้องเอ้า เอาพี่น้องเอ้า โอ้ยเออดินตุ้มๆเลยครับพี่น้อง เออถือไม้ถือปลาพร้อมโอ้พูดครับพี่น้องเออเออ โอ้ ดินตุ้มๆเลยพี่น้อง ดินตุ้มๆเลย ขนาดถือไม้ยังถือป้าเสยโอ้แน่นอนเลยว่ะ อ่าแหหมานพี่น้องเฮา <laughs> แหหมานครับแหหมาน เฮ้ย ดินตุ้มๆเลยพุ่น อ่า เอาพี่น้องเฮาขนาดถือไม้ได้นี่ <laughs> ถือไม้ก็ยังถือปลาเสย พี่น้องเฮา ถือว่าหมานครับเจ้านี่ เอาเจ้านั่นถือแล้วพี่น้อง เสือสีฟ้ากำลังปลด ถือแล้วถือแล้ว โอ้ปลานิล ครับพี่น้องปลานิลตัวนั้น โอ้ถือหลายตัวตัวนั้น โอ้ ถือหลายตัวครับปลานิลครับเสือสีฟ้าเนาะ ครับพี่น้องเฮา อ้าวนี่ก็หมานครับพี่น้องสองตัวเจ้านี่ก็ได้สองตัวครับพี่น้องปลาตะเพียนปลานิ่นครับพี่น้อง
เออไอเสือสีฟ้าเนี่ยก็บึกมาป๋าเออรุ่นไงก็ได้เราก็เห็นหางตัวทุกเนี่ย
ปลานิล
เก้าว่าปลาบอดใจเอาบ่หรือปลาน้ำก่อนยังมีไม่เยอะนะครับปลาก็ยังบอดอยู่นะครับมันต้องเออเอาไม่ออกก่อนนะครับต้องน้อยจะถึงยองเอาสามตัวอยู่โซนปลานิ่มนะครับอยู่ขอบฟังนะครับ
พี่น้องเอาสิเต็มปุ๋ยแล้วครับเออถือว่าหมองนี่หมานแห้งสิเต็มปุ๋ยแล้วต้นดินตุ่มๆป้าได้พี่น้องเนี่ยปลาสิเต็มปุ๋ยแล้วครับเออถือว่าหมานหมองนี่เนาะนั่นโดดออกแล้ว <laughs> ว้ายไปหายากอยู่ <laughs> โอ้โอ้หมานหมองนี่หมานอยู่พี่น้องเกือบเต็มปุ๋ยแล้วครับสโลโอ้
นี่ป้าคุณตัวใหญ่
ปลาโดเป็นบาทสุดท้ายแล้วครับผมขึ้นเมื่อโอเคครับ
กระสอบก็เต็ม
โอ้น้ำฟังได้หาตัวแล้วโต๊ะฟังเขาทายเลยปลานิ่มปลานิ่มจะไปหาตัวแล้ว
ในกระสอบก็เต็ม
โอ้มันดีครับเขาป่าอะไรมันจะห่วงมองรถมองอาศัยดีเนาะ
แข็งแรงคือสั่นแต่มันไม่กล้ามสั่นสมกับคนยินบอกปลากระสมกับคน
เออน่ะ
ปลาสมกับคนอาจารย์มาไทยมาเลย